สวัสดีค่ะ ทางร้านนะคะจะมาสอนวิธีการตั้งค่านะคะ กล้อง สี่ นิ้วนะคะ รุ่น คิว สามสิบ นะคะ อันนี้ทางร้านเสียบกล้องหน้ากล้องหลังไว้นะคะ ที่ดำๆนี่คือกล้องหลังปกตินะคะ แต่ทางร้านทำไว้เพื่อความชัดเจนนะคะ เพื่อให้เอ่อลูกค้ารู้นะคะว่าอันนี้เป็นกล้องหลังนะคะ ส่วนอันนี้สีแดงๆที่ขึ้นอยู่ตรงมุมด้านซ้ายบนสุดนะคะ คือกล้องกำลังอัดอยู่นะคะ บันทึกนะคะ กล้องตัวนี้นะคะรองรับทั้งหมดนะคะ สามสิบสองจิกนะคะคลาสสิบค่ะ เอ่อส่วนหลังจากลูกค้าใส่เมมไปเรียบร้อยใช่ไหมคะ ให้ลูกค้านะคะ กด format เอส ดี card ก่อนนะคะ เพื่อจัดการรูปแบบบัตรนะคะ ในขณะที่กล้องบันทึกอยู่นะคะ สีแดงๆขึ้นอยู่อย่างนี้นะคะ เราจะไม่สามารถกดปุ่มตั้งค่าได้นะคะ ให้ลูกค้านะคะ กดปุ่มโอเคนะคะ ตัวกลางสุดนะคะ ปุ่มโอเคหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อออกจากการบันทึกนะคะ หลังจากออกจากการบันทึกนะคะ ตัวอักษรตรงนี้ที่เป็นตัวเลขก็จะหยุดนะคะ คือหยุดบันทึกนะคะ แล้วให้ลูกค้ามาตั้งค่านะคะ เลื่อนมาที่ปุ่มเมนูนะคะ ด้านล่างสุดนะคะ กดหนึ่งครั้งนะคะ แล้วลูกค้าก็เลื่อนตั้งค่านะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะตั้งค่าบันทึกไว้ที่สามนาทีนะคะ ตั้งวนทับนะคะ เมื่อวนทับจนเต็ม สามสิบสองจิกนะคะ เมมจะวนทับนะคะ หลังจากนั้นใช่ไหมคะ ให้ลูกค้านะคะ เลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลูกศรลงมานะคะ อันนี้ตั้งวันที่นะคะ อันนี้ภาษาค่ะ แล้วก็ตั้งมาที่ format นะคะ พอถึง format ให้ลูกค้ากดโอเคนะคะ แล้วก็กดตกลงนะคะ เลื่อนลูกศรลงนะคะ ตกลงนะคะ อันนี้คือ format เอส ดี card นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ให้ลูกค้านะคะ กดออกนะคะ ที่ปุ่มบนนะคะ อันนี้คือตั้งค่า format เอส ดี card นะคะ หลังจากนั้นใช่ไหมคะ ถ้าลูกค้าจะบันทึกนะคะ ปกติเวลาสตาร์ทรถนะคะ กล้องจะบันทึกอัตโนมัตินะคะ หรือให้กดปุ่มตรงกลางนะคะ ปุ่มโอเคหนึ่งครั้งนะคะ กล้องก็จะบันทึกปกตินะคะ อันนี้ตั้งวนทับไปเรียบร้อยนะคะ บันทึกไว้ปกติใช่ไหมคะ หลังจากนั้นใช่ไหมคะ ถ้าลูกค้าจะดูไฟล์ภาพใช่ไหมคะ ให้ลูกค้าออกจากการบันทึกก่อนนะคะ คือกดปุ่มโอเคนะคะหนึ่งครั้งนะคะ แล้วมากดปุ่มโหมดบนสุดนะคะหนึ่งครั้งสองครั้งนะคะ จะขึ้นเป็นไฟล์ภาพนะคะ ไฟล์ภาพกล้องหน้าและหลังนะคะ จะถูกแยกออกนะคะ เอ็ม โอ วี เอ คือกล้องหน้านะคะ หลังจากนั้นจะดูกล้องหลังใช่ไหมคะ ให้ลูกค้าเลื่อนลูกศรนะคะ ขึ้นลงนะคะ เอ็ม โอ วี บี อันนี้คือไฟล์ภาพของกล้องหลังนะคะ ตัวดำๆที่ทางร้านทำไว้นะคะ แล้วก็กดเลื่อนดูนะคะ กล้องหน้าหลังหน้าหลังนะคะนี่นะคะ หน้าหลังหน้าหลัง ถ้าลูกค้าจะให้ไฟล์ภาพเล่นลูกค้าก็กดปุ่มโอเคนะคะ ไฟล์ภาพก็จะเล่นนะคะ แนะนำนะคะให้ตั้งค่านะคะ วนทับสามนาทีนะคะ ปิด G Sensor นะคะ เพื่อให้เอ่อเราไม่ต้อง format เอส ดี card บ่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ